สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Unravel part ที่ ห้า กันแล้วนะครับผมมาก็ part ที่แล้วนี่ก็เราก็ได้หนีไอ้ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับนะหนีตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือคือไม่รู้ตัวอะไรนะไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะตัวตุ่นหรืออะไร อันนี้ผมไม่แน่ใจนะคือตัวตุ่นมันต้องมีแบบเป็นหนวดหนวดอะไรสักอย่างไหม อ่ะช่างเถอะนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่น ด่านนี้กันนะครับที่อยู่ข้างหลังผมนี่แหละนะครับ นะเรากด enter เข้าไปเลยดีกว่านะครับไม่พูดมากทำเพลงอะไร นะครับ เฮ้ยมีบ้านอะไรอ่ะบ้านที่มีใบพัดครับ แล้วก็มีการสลักรูปหัวใจนะครับ D แล้วก็ K เดี๋ยวนะ D K อีกคนหนึ่งชื่อขึ้นต้นด้วยตัว D ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อ ขึ้นต้นด้วยตัว K อือฮึ โอเคเป็นสามีภรรยากันนะครับเออแล้วมาสลักรูปหัวใจ กันที่ต้นไม้ แล้วเรามาอยู่ที่ไหน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหน โอ้มีเห็ดอีกแล้ว มีเห็ดอีกแล้ว โอ้ my god ผมหวังว่าเราจะไม่เจอไอ้ตัวนั้นอีกนะ ไอ้ตัวนั้นอะ อุ้ย รถไฟไม่มีรถไฟมาใช่ไหม โอ้เป็นรางรถไฟนะครับผมนะอ่ารอเรือเนี่ยต้องแบบ ริ้นนะครับริ้นคุณจะต้องแบบ ริ้น อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ มีโอ้มีคนคนหนึ่งมีคนคนหนึ่งอะไรมีสองคนนะครับกำลังแกะสลักต้นไม้นะครับเป็นรูปหัวใจอยู่ เป็นผู้หญิงสองคนเหรอหรือผู้ชายอีกคนหนึ่งผู้ชายหรือผู้หญิง ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่า ทั้งสองผมยาวเหมือนกันนะครับ เราจะเป็นสามีภรรยากันแหละนะครับอันนี้ผม ก็ไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันไปแล้วกันเนาะ เออ ชึบ เฮ้ย ฮ่าวู้ ไปแล้วเก็บได้ สุดยอด เฮ้ยอะไรอะไรอะไร อะไรอะอะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยงูงู งู มีงู แต่เราไปต่อไม่ได้ดิตอนนี้ เออเดี๋ยวนะทุกคนผมต้องทำอะไร หรือเปล่าเดี๋ยวนะ อ๋อผมว่าน่าจะต้อง ต้องต้องมัดไหม เนี่ยมัดตรงนี้ แล้วก็มัดตรงนี้ อย่างนี้ไหม ใช่ไหมเนี่ย ชึบ อ๋อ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  อ๋อ เฮ้ยอ๋อแล้วก็ลงมาอย่างนี้ โอเค อ๋อ แล้ว แป๊บนึงนะทุกคนขอลองขอมัดก่อน มัดเอาไว้อ่า ทีนี้ ผมก็จะทำแบบว่ายังไงอะ อย่างนี้ใช่ไหมอ๋อมันจะขึงเอาไว้ครับ เดี๋ยวขอลองลงไปดูหน่อย อ๋อมีน้ำครับข้างล่างมีน้ำ โอเค เราไม่มีอะไรต้องไปหานะใต้น้ำ เออ มีแค่โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างล่าง my god ข้างล่างมีอะไรเราหาอยู่ แต่ผมจะไปหาอะไรแล้วโอ้มัน เอ้ยมันอยู่ข้างล่างเนี่ยทุกคน ทำไงดีอ่ะอยู่ข้างล่างเนี่ย ไปกลับไปไม่ได้แล้วด้วย แย่แล้วไง ชึบ เอ่อ เฮ้ยมันน่าจะมีขอนโอ้ยโอ้ยโอ้ย S S S ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอเคเดี๋ยวนะเราลงไปได้ไหมเนี่ยผมอยาก เข้าไปหามากเลยตอนเนี้ย มันไปไม่ได้อะ เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน อ๋อเดี๋ยวนะมันน่าจะ อ๋อเราดันไม้ได้ แป๊บนึงนะตรงนี้มีไม้ นี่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  อะไรเนี่ยไม้มันไหลหนีไปแล้วผมว่านะแล้วน่าจะมี น่าจะมีทางไปอีกมากมาย น่าจะมี เอาหนทางใหม่ ที่เราจะได้มันมา ผมว่านะ ฮึบ ย่าลงขึ้นไปขึ้นไปอ่าอ่าฮะ โอเค เดี๋ยวก่อนนะทุกคนนะเรา เฮ้ย ทำไงอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ กลับขึ้นมากลับขึ้นมาก่อน เออโอ้ โอเคเราไปต่อกันดีกว่าครับช่างเถอะ <laughs> เราเก็บมันไม่ได้อ่ะ อ่ะ อืม โอ้ลงมาได้โอ้ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างมีของข้างล่างมีของ ขึ้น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 อ่า เราก็โหนอ๋อโหนเอาโหนเอา โหนเอากันโหนเอากัน เดี๋ยวกดสิขึ้นมาเออขึ้นมา โอเค เก็บเอาได้ไหม ไม่ได้ หรือว่าเราสามารถโหนมาได้จากทางอื่นไหม มีทางไหนเราโหนได้อีกไหม อยากเก็บมากเลยตอนเนี้ย โอ้ มีคน โอ้ มีคนนั่งอยู่ครับ แต่เดี๋ยวก่อน ผมต้องการตรงนี้มากเลยทุกคน ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะต้องต้องต้องเอาให้ได้ ชึบ อ่าหรือว่าเราช่างมันอีกแล้วกันดีไหม โอ้ my god ที่ผมจะไม่ได้ไอ้ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ไอ้ไอ้ที่เป็นเหรียญน่ะทุกคน คือถ้าผมเก็บนี่มันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะเก็บครบห้าอันเนี่ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตกน้ำตกน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้เหมือนจะเหมือนจะมีเหมือนจะมีโอกาสเหมือนจะมีโอกาสตรงนี้ตรงนี้ดูดิ ได้ไหมเนี่ย ชึบ อ๋อผมรู้แล้วเราต้อง โอเคผมว่าช่างเถอะนะครับไอ้ของลึกลับอันนี้เนี่ยเราเก็บไม่ได้เนี่ย secret นะเป็นของแบบ secret นี่ เก็บไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะครับ เออ โหนไป ชึบ โหนไป โหนให้เร็วกว่านี้ แรงอีก แรงขึ้นอีก แรงขึ้นอีก เร็วสิแรงขึ้นกว่านี้ไม่ได้หรือไงอ๋อมันเบาจังมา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  ต้องถึงแล้วจังหวะนี้ต้องถึงแล้ว จ้าถึงครับผม สุดยอด แล้วข้างบนนั่นอะไรอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้เกาะตรงโซ่อ่ะ โอเคช่างเถอะนะครับเราไปสนใจมันเลย เรามาสนใจการผจญภัยของเรากันดีกว่านะครับ เออเดี๋ยวนะเราต้องกระโดดไปเลยใช่ไหมเนี่ย เออ โอเค ขึ้นไปขึ้นไป แล้วไงต่อ ขึ้น เดี๋ยวนะ ต้องดึงอะไรหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ นี่ไง โธ่ผมก็นึกว่า มันเป็นทางอื่นนะเอาช่างเถอะ พูดอะไรเนี่ยพูดเรื่องงงเนี่ย <laughs> เออผมงงกับตัวเองมากเลยพูดอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อหมุนหมุนหมุน มีการหมุนเกิดขึ้น โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ โอเคโอเค ยา โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไม่นะเราเป็นไรเนี่ยเราไม่รอดแล้ว ผมว่าเราไม่รอดแล้ว โอ้เราแย่เราแย่แล้วครับเราแย่แล้ว นี่ไง อย่า ดึง เออนี่แหละ โอเคอ่ะ วู้ โอเค สุดยอดเราผ่านมาได้ ฮู้ โอเค ไปเอ้ยไม่ใช่ ไปผิดทางเดี๋ยว ยังไงเนี่ย ไปต่อตรงนี้เลยเหรออ๋อโอเคไปต่อตรงนี้เลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเครื่องเครื่องอะไรเนี่ย my god เครื่องปั่นน้ำเหรอ แล้วเราเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เออ กลับขึ้นไปได้ไหมอ่ะ ไม่เอาแล้วไม่อยากไปแล้วอ่ะ จุ๊บป่าฮู จุ๊บป่าฮูจุ๊บป่าฮู จุ๊บป่าฮู เฮ้ยเดี๋ยวมีแดงๆเมื่อกี้ แดงๆอ่า ยอดอึบ ได้แดง เออ แล้วไงต่อแล้วไงต่อ โน เอาเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยตก เวนเอ้ย นี่เออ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 โอ้ โอ้โอ้ เอาได้แดงมาเออ ไปต่อกันเลย อะไรอีกเนี่ย ไม่ก็ทำไมมันซับซ้อนจังเลยเนี่ย แต่ละอย่างเนี่ย โอเค เราขึ้นมาที่ไหนเนี่ย โอ้ my god เราออกมาได้แล้วครับทุกคนเป็นไง เป็นไงครับทุกคนเอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมเหมือนเสียงเหมือนมีเสียงใครตามมา ไม่รู้ครับน่าผมน่าจะคิดเอง เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ ผมต้องทำยังไง อ๋อต้องต้องดันนี่ไหมต้องหาอะไรมามาทับไหมเนี่ย อันนี้ไหม หรือยังไงเอา เดี๋ยวนะทุกคนอ๋อ คือเดี๋ยวผมดึงนี่ออกมาก่อนอ๋อโอเคดึงออกมาก่อนครับ ทีนี้ผมก็จะทำการมัดนะครับ มัดมัดมัดอ้าวแล้วก็เอาขึ้นมาอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เหรอ อ๋อ อ๋อ อ๋อโอเคโอเค ดึงมาก่อนครับ อืมอืม โอเค อยู่ตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหน อ่าใช่ครับอย่างนี้แหละ เออเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยอย่าอย่า นี่โอ้โหพอดีเป๊ะเลยพอดีเป๊ะๆเลยครับ นี่กระโดดไปได้สบายๆโอเค นี่อะไรอ่ะได้อีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้เราได้ได้มา เท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งขึ้นไป ดูก่อนเราไปต่อได้ไหม มีทางต่อไปต่อไหมอ๋อมีทางไปต่ออยู่ โอเคแต่ผมขอสำรวจตรงนี้ก่อนนะครับ เออมันมันต้องสำรวจอยู่แล้วแหละนะครับ นะเห็นอะไรแบบนี้แล้วต้องสำรวจอยู่แล้ว คือถ้าเกิดไม่สำรวจมันก็ไม่ได้นะเออไม่ได้โอ้ย โอ้ เฮ้ยดึงอะไรได้อีกไหมเนี่ย มีอะไรไหมมีอะไรออกมาไหมไม่มี โอเค แค่นี้เหรอ แล้วก็ดันไปต่อ ใช่ไหมโอ้อ๋อเอาไว้กระโดดขึ้น โอเค แล้ว แล้วอะไรอะ แล้วอะไรยังไงต่อ เดี๋ยวนะ เฮ้ยหรือว่าเราต้อง เดี๋ยวทุกคนนะ แป๊บนึงนะผมงงมากแล้วตอนนี้ ต้องต้อง อ่าเดี๋ยวนะ ขอลงมาตรงนี้ก่อน มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ เนี่ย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  เฮ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างสิ ชึบดึงมา ชึบ เอ่อติดเลย อ๋อนี่ไงเรากระโดดขึ้นได้อยู่ อ๋อ เฮ้ยมานี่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  มานี่ อ่าโอเคพอดีเป๊ะอีกแล้วครับ ยะฮูไปกันเลย ชึบอือโอ้โอ้ โหสูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเมื่อกี้ ปะโทแล้วกระโดดลงมาเลย โอเคโอ้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร เฮ้ยอ๋อหินหินดันหิน ชึบอ๋อโอเค อ๋อ แล้ว นี่คือยังไง คือดึงเหรอ ไม่รู้นะครับ ดันหินลงไปก่อน นี่ดันหินลงไป อ๋ออ๋อเอออ๋อเดี๋ยวนะ แป๊บนึงเราต้อง ต้องมัดตรงนี้ก่อน ไหมอ่าน่าจะใช่ เอ่อเดี๋ยวขึ้นไปมัดก่อนหน่อยนี่ ชึบ ใช่หรือไม่ น่าใช่ อึ๊บดันดันขึ้นมา อ่ะฮะให้มันอยู่ อ๋อให้มันอยู่นะครับ โอเค นี่เราขึ้นไปตรงนี้กัน ว้าว genius ครับทุกคน genius จริงๆเลย เอ่อ ฮึบ ฮึบอ่าเอ๊บชึบอ่า ชึบเก็บได้ ฮึบ แล้วนี่เราต้องมัดอะไรไหมเนี่ย ไม่น่าจะเอ้ยหรือต้องต้องมัดต้องมัดต้องมัด เพราะเราต้องเด้งกระโดดเด้งขึ้นไง นี่ไง นี่เห็นไหม อันนี้เอาเอาอีกใช่ไหมเนี่ย หรือไงเออเออโอ้หินหิน หินตกอ๋อโห มันมีอันนี้ซ่อนอยู่นี่เอง ว่าอยู่เอามัดสิ อึ๊บ มัด เฮ้ยเอาโอเคมัดตรงนี้ก่อนก็ได้เออ เรื่องมากจังเลย นี่ ชึบแล้วก็ปีนลากไม้เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าเอ้า อึ๊บอึ๊บโอ้ โอ้ my god จะมีหินตกลงมาอีกไหมเนี่ย อึ๊บอ่าโอเค มีอีกไหมไม่มีแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอเคตรงนี้ตรงนี้เตรียมตัวเตรียมตัว ย่าฮึบเออ อืม ทำอะไรไม่ได้หรอก พลาดครั้งแรกไม่พลาดครั้งสองบอกเลย โอเค อึ๊บอ่าขึ้นไปตรงนี้เลยครับ อือชืบ เพราะตรงนี้ต้องมัดอีกแน่ มัดมัดมัดเออมัดเลยมัดเลย แล้วก็โหนโหนอย่า มัดไปเลยมัดเลยอือ แล้วก็เด้งขึ้นไปเออแค่นี้เองครับ เออเดี๋ยวนะ ตรงนี้อะไรเออขึ้นได้ครับขึ้นได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีกฝั่งหนึ่งผมเห็นแล้วไม่รู้ เฮ้ยมีเชือกอีก อ๋อ โอ้มาเอาของลับ มาเอาของลับกันครับ อือหือแล้วไปต่อได้ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรไปต่อครับ โอเคไม่เป็นไรไม่มีอะไรไปต่อก็ไม่เป็นไร โอเค มา อย่าอึบอึบอึบไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรายังมีที่เด้งขึ้นนี้อยู่นี่ สามารถกลับขึ้นมาได้โหได้ไม่แค่อันเดียวเองอะ ไอ้ของลึกลับเนี่ยไอ้ของที่มันจะซ่อนนะครับไอ้ก็อ๋อของไป เฮ้ย ข้าคือความเร็ว ข้าคือความเร็วเลยเมื่อกี้นี้ โอ้ my god โอเค จะมีหินมาอีกไหมเนี่ย เก็บได้เสร็จปุ๊บมีหินมาไม่มี เดี๋ยวนะตรงนี้ขึ้นได้เหมือนกัน โอ้ ต้องต้องต้องดึกเฮ้ย อะไรอะ หินใหญ่เหรอ หรืออะไรอะ โอ้โอ้โอ้มีได้มีได้ เก็บ เฮ้ยความทรงจำอีกแล้ว อือหือ นี่ไงหูเดินขึ้นเขาครับเดินขึ้นเขา เดินขึ้นเขากันครับ โหน่าไปเดินอ่ะจริงๆ คือจริงผมก็เคยเดินเขาอยู่นะทุกคน เคยเดินเขาอยู่นะครับไอ้ไอ้ไม่ใช่ โว้ โว้ โอ้ อ๋อ ช่วยด้วยช่วยด้วย อ่าอือ ไหลมาไกลเลย ไหลมาไกลเลยปะโท โอ้ my god ท้าทายจริงๆเลย มันท้าทายอะไรอย่างนี้เนี่ย my god เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีหินมึง ยา ผมกำลังจะดื่มน้ำ ใช่ผมกำลังจะดื่มน้ำ โอเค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 ใจเย็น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 ก่อนนะใจเย็นก่อนนะ ค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน โอเค รอบนี้หินใหญ่จะมาใช่ไหม สามสองหนึ่งหินใหญ่มาแล้ว อ๋อ โอเค ดันดันขึ้นได้ไหมดันขึ้น โอเคไม่น่าได้ครับไม่น่าไหวเพราะ มันเป็นทางเนินขึ้นนะครับ ไม่น่าได้หรอก อะไรอะเสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย เก็บได้หินมา โอเคไม่มา หินไม่มาครับ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยอ่ะ โอ้ โอ้โห my god เอาไหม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  เอาไหม เออ ชึบไปตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม แล้วต้องมาตรงนี้ไหม เฮ้ยโอเคโอเคเดี๋ยวลองลงก่อนลงก่อน รีบวิ่งหนีแล้วล่ะวิ่งหนีไปก่อนเลย วิ่งหนีไปก่อนเลยดีกว่า ชึบมาตรงนี้ลงมาตรงนี้ อ่าไม่โดนไม่ได้แอมไม่ได้แอม บอกเลยไม่ได้แอม ไปไปต่อไปต่อ นี่ไปแบบไปไปต่อแบบสบายใจครับสบายใจสบายใจแล้ว อ่าเดี๋ยวนะ ตรงไหนต้องไปต่อตรงไหน น่าต้องตรงนี้นะครับ ผมว่านะน่าต้องตรงนี้แหละ อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค อ๋อ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เออเก็บได้อีกแล้ว โหสุดยอด เรามาเราผ่านมันมาได้ยังไงเนี่ย เราเราผ่านอุปสรรคมามากมายแล้วครับทุกคน เพราะฉะนั้นเราไม่กลัวอะไรอยู่แล้วตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย โอ้สายสายมันขาดสายมันขาดสายไฟขาด โอเคขาดอีกไหมสายไฟ ไม่ขาดใช่ไหม ไม่ขาดก็ดี เฮ้ยเอ้ยเอาเอาให้มันให้มันยาวกว่านี้หน่อยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือเกินเกินเมื่อกี้เกิน อ๋อ ตรงนี้ต้อง เอาแบบ สุดๆเลย นี่ ชึบอ่าฮ่าได้แล้ว โอเคไต่ขึ้นไปเลย ใช่ไหมนี่ไต่สายไฟ โอเค แล้วไง โหนตรงนี้เหรอ โอ้ว้าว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  ว้าวมันคือการโหนมันคือการโหน มันคือการโหนเอ้ยเอ้ยใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะเอ้ยใจเย็น บอกให้ใจเย็นก่อนนี้ นี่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 มาทันมาทัน บอกเลยบอกเลยว่าเก่งบอกเลยว่าเก่ง ไอ้ก็โอ้ไฟฟ้าแรงสูงมีสัญลักษณ์ไฟฟ้าแรงสูง มันก็ดึงใช่ไหมเนี่ย ต้องต้องน่าต้องดึงต้องดึงลงมา ต้องดึงมันลงมาแน่นอน อ๋อไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะขอไปดูทางซ้ายก่อนเอ้ยทางขวาสิ อ้อไปต่อไม่ได้ My God ขอสำรวจข้างล่างก่อนนะทุกคน ข้างล่างน่าจะมีอะไรให้เราสำรวจอีกโอเคไม่มี ไม่มีไม่มี <laughs> ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย เฮ้ยจะปะอึ๊บเออ โอเค อ๋อมีสีโอ้ โอเคอ๋อโอเคเออเออกลับไปต่อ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 ต่อ จึ๊บ เอา ผมตกมันมีสีแดงอยู่อ่ะทุกคน มีสีแดงอยู่ผมลองเกาะให้มันได้ดิ มันต้องเกาะได้สิ เห็นไหมข้างบนนะทุกคน นี่ไง บอกแล้วมันเกาะได้ ทำไมจะเกาะไม่ได้นี่เราสามารถโหนไปได้นี่นี่ โหน นี่ เห็นนะข้างล่างมีข้างล่างมี ข้างล่างมีข้างล่างมีให้โหน เราจะโหนข้างล่างทำไมอ่ะ เห็นนะ หรือว่าข้างล่างมันมีอะไรให้เรา โอเคไม่มี ก็ไม่เป็นไรครับไม่มี ไม่มีก็ไม่เป็นไรข้างล่างไม่มีอะไรเราก็โหนขึ้นไปข้างบนกัน จะดีกว่านะครับ นี่ดูดูดูข้างบนสามสองหนึ่ง ชึบนี่ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฝั่งซ้ายไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยวเราลองไปดูก่อนลองไปดูก่อน โอเคไม่มีอะไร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  ไม่มีอะไรครับทุกคน ไม่มีอะไรเราเราเราอันนี้กันดีกว่าครับเราไปต่อดีกว่า เอาอุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะผมตกลงมาเฉยเลย โอเคมา อ่าโอเค อะไรเนี่ยห้ามจับ ขอจับหน่อยขอจับหน่อย จับหน่อยได้ไหม โอเคเฮ้ยไปทางซ้ายไปทางซ้ายดู ซ้ายไปต่อไม่ได้โอเคเฮ้ยเหมือนเราจะมาบนสะพานรถไฟหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม อันน่ะมีรูปรถไฟอยู่น่ะเบลอๆอยู่นั่นน่ะ ใช่เลย ผมมีรูป อันนี้ครับ รูปกุรูปกุญแจนะครับเออกุญแจที่ที่ล็อกกุญแจนะครับ มีสาม สี่ ห้า อุ้ย อะไรอ่ะอ๋อ อันนี้ผมเคยเห็นนะทุกคนคืออันนี้คือคู่รักเขาจะทำกันนะครับคู่รักหรือไม่ก็เพื่อนอะไรอย่างนี้นะครับเขาจะทำกันนะครับ เออเขาจะมามัดเอาไว้กันนะครับคือเอามา เอามาล็อกไว้นะครับแล้วก็สลักเป็นชื่อนะครับ เออ นะครับ อือใช่เลยนะครับใช่ เฮ้ยรถไฟ รถไฟมาไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเก็บเก็บเอาเก็บก่อนลูก โอ้โหดีนะเนี่ยที่ไม่โอ้โหดีนะไม่ไม่ตกลงไปอะ โอเคได้มาแล้วครับเป็นเหมือนเลขแปด นะครับเลขแปด <laughs> เป็นเหมือนเลขแปด เดี๋ยวดูก่อนมันคือรูปอะไร รูปงูเหรอหรืออะไรอ่ะ อือหือ โอ้โห โอเคผมกะจะเล่นนี่มันจบไปเลยนะทุกคนคือเอาจริงๆมันเหลืออีกแค่ สองด่านนะทุกคนตอนนี้ ตอนนี้เหลืออีกแค่สองด่านผมหวังว่าผมจะเล่นได้จบนะ อ่ะเดี๋ยวดูภาพกันก่อนเลยดีกว่านะครับ โอเค ไม่ใช่ภาพนี้ภาพนี้ part ที่แล้ว นี่ โอ้เหมือนมีคนยืนมองนะครับยืนมองใครคนหนึ่งนะครับที่ยืนอยู่ตรงนั้น โอ้ เป็นบ้านนะครับบ้านอะไรสักอย่างอยู่ในป่านะเหมือนจะเป็น แถวๆแบบเป็นฟาร์มนะอะไรประมาณนั้น โอเคโอ้แล้วก็มาเดินกันนะครับ เดินใช่มาเดินอ่าอันนี้ตรงที่เขาสลักไงสลักชื่อนะครับ เออใช่สลักชื่อนะครับ D กับ K ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะรู้แต่ว่าเป็น D กับ K อ๋อนี่เหมือนจะมาเดินกันที่รางรถไฟนะครับโอเค แล้วก็เหมือนว่าจะมีรถไฟมาด้วยแล้วก็ไอ้ตัวนี้เป็นไอ้เลขแปดที่เราเก็บไว้ได้ที่เราที่เราเก็บมาได้นะครับ เออนี่ไงเห็นไหมเหมือนที่ผมพูดเลยนะครับคือเขาจะทำเป็นรูปหัวใจนะครับเออแล้วก็สลักเป็นชื่อนะครับแต่ในรูปนี้ไม่มีชื่อนะครับเออคือมันแล้วแต่คนจะเขาจะทำกันนะครับบางคนก็ทำเป็นรูปหัวใจบางคนก็สลักเป็นชื่อนะครับเออ นะครับก็ ต่างๆนานาไปนะครับเออ <laughs> นั่นแหละโอเค หมดแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรแล้วนะครับ โอเคอุ้ยเริ่มมันมืดแล้วมันค่ำแล้วทุกคน มันค่ำแล้วเหรอ ค่ำแล้ว โอ้ my god มันค่ำแล้ว ค่ำอย่างนี้เราก็ต้องรีบไปเอาไปที่ด่านใหม่สิ รออะไรแล้ว เดี๋ยวนะเราต้องลงไปตรงนี้ ชึบอ่า ตกลงมาตรงนี้ ชึบอ่า ขึ้นไปกันต่อเลยเดี๋ยวนะอันนี้เราเก็บมานะ เราได้เก็บมาได้แค่อันเดียวเอง เออของ Secret เนี่ยเราเก็บมาได้อันเดียวโอเคอันนี้ด่าน อะไรเนี่ยรูรูข้างล่างนะครับรูข้างล่างเหรอโอเคก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้นะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับเกม Unravel นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ผมคิดว่าเกมก็น่าจะใกล้จบแล้วนะครับคือ part ต่อไปที่ผมต้องเล่นด่านนี้นะครับแล้วก็ไอ้ด่านข้างบนนะครับ เออหลังจากด่านข้างบนผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันจะมีต่อมาไหมนะครับถ้ามีต่อก็ก็เล่นต่อนะครับเออนะครับเกมนี้ผมจะเล่นให้มันจบเลยนะครับผมจะไม่ไม่ทิ้งเกมแล้วนะครับคือทิ้งเกมมาหลายเกมแล้วนะคือไม่หลายเกมนะคือ ไม่แน่ใจเลยคือผมก็ บางเกมผมก็แบบขี้เกียจเล่นแล้วนะครับคือ เอาจริงก็สนุกนะบางเกมอะแต่ว่าผมก็ ขี้เกียจเล่นนะ <laughs> แค่นั้นแหละนะครับขี้เกียจเล่น เออแค่นั้นแหละนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ